สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูทานเล่นกันแบบอร่อยๆนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำคอร์นด็อกกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็สามารถตัดเป็นแท่งๆนะคะ ให้เท่ากับฮอทดอกของเราค่ะ วันนี้พี่จะไม่ใช้นะคะ ใช้แต่ฮอทดอกค่ะ เตรียมไม้นะคะ เสียบฮอทดอกไว้ได้เลยค่ะ ถ้าใครทำชีสด้วยก็หั่นเป็นแท่งพอๆกับฮอทดอกนะคะ ก็เสียบคนละครึ่งนะคะ ถ้าเป็นฮอทดอกชิ้นใหญ่ก็ตัดครึ่งค่ะ เอาชีสครึ่งหนึ่งฮอทดอกครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของแป้งค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีนะคะ ครึ่งถ้วย แล้วก็แป้งข้าวโพดครึ่งถ้วยค่ะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ เกลือป่นแล้วก็ผงฟูค่ะ พริกไทย น้ำตาลทรายนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะ พอคนส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ค่อยๆเทนมสดลงไปทีละนิดนะคะ คนจนกว่าแป้งจะละลายเข้ากันค่ะ พอแป้งละลายแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่เลยนะคะ คนให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ แป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ พักไว้ 20 นาที เดี๋ยวจะข้นขึ้นกว่านี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ หั่นเป็นชิ้นเต๋าค่ะ ใครจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ อันนี้พี่ทำให้ดูเฉยๆค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำแบบหลายๆแบบนะคะ หั่นแบบนี้แล้วก็หั่นเต๋านำไปลวกประมาณ 2 นาทีค่ะ ต้มน้ำให้เดือดลวกแบบนี้นะคะ 2 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนำไปล้างน้ำเย็นนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ หรือว่าใช้กระดาษซับให้แห้งนะคะ ตอนนี้เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ ก็นำฮอทดอกที่เราเสียบไม้ไว้นะคะ มาคลุกกับแป้งค่ะ แป้งที่ใช้คลุกนี้จะใช้เป็นแป้งสาลีหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าหนาเกินไปก็เคาะเคาะออกด้วยนะคะ ให้ติดแค่บางๆค่ะ มันฝรั่งก็เหมือนกันค่ะ ซับน้ำแห้งเสร็จแล้วก็นำมาคลุกแป้งไว้ได้เลยค่ะ จะได้แยกตัวเป็นชิ้นๆนะคะ สำหรับเกล็ดขนมปังถ้าใครไม่ชอบชิ้นใหญ่ๆก็ขยำให้เล็กได้นะคะ ตอนนี้พร้อมจะทอดกันแล้วค่ะ แป้งนะคะเขาจะฟูขึ้นประมาณนี้ค่ะ ข้นขึ้นแบบนี้นะคะ คนไล่อากาศนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็นำฮอทดอกมาชุบแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ นี่นะคะ ชุบแบบนี้หมุนๆไปค่ะ ถ้าใครไม่ใส่เกล็ดขนมปังก็ทอดได้เลยตอนนี้นะคะ ถ้าชอบเกล็ดขนมปังก็คลุกแบบนี้ค่ะ ของพี่ก็จะทอดอยู่ 2-3 อย่างนะคะ วันนี้จะคลุกเกล็ดขนมปังแล้วก็ไม่คลุกนะคะ มันฝรั่งก็จะคลุกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำไม่เยอะค่ะ แค่ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าชอบแบบไหนเพื่อนๆก็สามารถเอาไปดัดแปลงทำกันได้ค่ะ นี่นะคะ ของพี่ก็จะทำให้ดูแบบนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเตรียมทั้งมันฝรั่งและเกล็ดขนมปังนะคะ สามารถชุบแป้งที่เราเตรียมไว้แล้วก็ทอดได้เลยค่ะ สิ่งสำคัญในการทอดก็ไม่ยากค่ะ ที่จะทำให้สีสันสวยงามน่าทานนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆค่ะ หมั่นกลับด้านเอานะคะ สีจะได้สวยสม่ำเสมอกันค่ะ ตอนนี้ก็ทอดมาได้สักพักนะคะ สีประมาณนี้กำลังดีค่ะ ตักออกนะคะ วางให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้กระชอนถี่ๆนะคะ ตักเอาเศษแป้งออกด้วยค่ะ ก่อนที่จะลงทอดรอบต่อไปนะคะ เดี๋ยวทอดต่อไปจนหมดนะคะ พี่ขอตัดไปตอนที่ทอดเสร็จเรียบร้อยเลยก็แล้วกันค่ะ นี่นะคะ หน้าตาที่ทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นแบบไม่ใส่เกล็ดขนมปังนะคะ อันนี้ใส่เกล็ดขนมปังด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบใส่มันฝรั่งด้วยทั้งเกล็ดขนมปังด้วยนะคะ เลือกทำกันได้เลยค่ะ รับรองกรอบอร่อยแน่นอนนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับซอสมะเขือเทศนะคะ มัสตาร์ด แล้วก็มายองเนสค่ะ ถ้ายิ่งคนผสมกันจะยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้พี่ก็ไม่ทันได้วางให้ดูครบทุกอย่างนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูรายละเอียดไว้ตรงที่พี่เขียนไว้ให้ได้ค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองอร่อยติดใจแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ